ครับอาจารย์วันนี้เข้ามาสนามซ้อมครับ เข้ามาทำอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้ก็จริงแล้วก็มาดู ความเคลื่อนไหวของทีมนะครับก็คือว่าตอนนี้เราซื้อนักเตะมาเนี่ยก็สำหรับเลกแรกเนี่ยนะครับเราก็ตั้งเป้าไว้ ยี่สิบห้า คนนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเราก็ซื้อมา ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ถือว่าสำหรับเลกแรกเนี่ยก็ก็พอสมควรละนะครับก็เลยมาดูว่า ฝึกซ้อมกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับกำลัง วังชาที่ ที่มีอยู่พอเพียงที่จะเข้าสู่ฤดูการแข่งขันหรือยังนะครับเพราะว่าจริงแล้ว เดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งนี้ก็เริ่มแข่งขันแล้วนะครับ แล้ววันที่ยี่สิบหก นะครับเดือนมกราเนี่ยนะครับก็เราก็จะเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมกับ เสื้อแข่งขันนะครับคอลเลกชันใหม่สำหรับปีนี้ด้วยครับ
ที่ไหนครับ
ที่สนามแห่งนี้ครับก็คือ วันเปิดตัวนะครับเราก็จะมีเชิญสื่อมวลชนมา แข่งขัน วี ไอ พี นะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางกองทัพอากาศพร้อมกับทีม วี ไอ พี ของเกร็กคูแข่งขันกันนะครับแล้วก็อาจจะเชิญ สโมสรไทยพรีเมียร์นะครับมาแข่งกับเกร็กคูแบบเต็มสูบนะครับก็คือแล้วก็มีการชิงถ้วยรางวัลวันเดียวจบ
ครับ
ครับ
ผลงานของเก๊กคูครับในปีที่แล้วอาจารย์ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้างสำหรับผลงานปีที่แล้วพออาจารย์ครับ
ครับก็ คือเมื่อปีที่แล้วนี่ก็ต้องต้องเรียนว่ามันก็เป็นประสบการณ์นะครับเราก็ทำฟุตบอลใน ครึ่งฤดูกาลแรกกับหนึ่งฤดูกาลเต็มๆปีที่แล้วนะครับงบประมาณก็ลงไปเยอะนะครับผลงานก็ได้ที่สามนะครับถามว่าพอใจไหมนะครับก็สำหรับทีมน้องใหม่อย่างเรานะครับก็ผลงานได้ที่สามเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็ทำผลงานมาได้ พอสมควรนะครับแต่ถ้าถามว่าพอใจไหมเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็ถือว่า ยังไม่ดีพอครับ
ฝากแฟนๆนะครับที่เริ่มจะมีคนรู้จักเก๊กคูลูกฟ้ามากขึ้น
ครับ
นะครับ ให้เชิญชวนเข้ามาดูมาช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับผมต้อง กลับเรียนนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ บรรดาผู้ปกครองนะครับแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในเขตปทุมธานีนะครับหรือว่าอยู่ในเขตดอนเมืองนะครับก็คือช่วยมาเชียร์ทีมเก๊กคูทัพฟ้าปีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเก๊กคูทัพฟ้าปทุมธานี เอฟ ซี นะครับก็รับรองว่าสนุกแน่ๆครับนะครับก็ได้รับความสนุกสนานแล้วก็เราก็ปีนี้ทุ่มเทเต็มที่ครับนะก็จะต้องเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ครับในโซนภาคกลางตะวันตกครับ